สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านค่ะ ทางช่องเปิดฟ้าจักราศีมามอบของขวัญปีใหม่ให้ท่าน โดยการตรวจสอบดวงชะตาภาพรวมของปี 2566 เพื่อเป็นพิมพ์เขียวหรือไกด์ไลน์ให้กับชีวิตท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีกันเป็นชาวราศีธาตุดิน ในปี 2566 นี้ มีดาวใหญ่4ดวงที่มีการโยกย้าย และมีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันค่อนข้างมาก มาดูการโคจรย้ายราศีของดวงดาวกันเลยนะคะ ดาวดวงแรกที่จะโยกย้ายราศีคือดาวพระเสาร์ย้ายเข้าราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 7:39 น.ยกจากภพปุตตะเข้าภพอริ ในปีนี้ท่านจะมีความรู้สึกอึดอัด หนักอกหนักใจในการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ท่านจะพบเจออุปสรรคปัญหาในหน้าที่การงาน เหนื่อยหนักในหน้าที่การงาน ในช่วงต้นปี ดวงดาวในชะตาของชีวิตท่าน ยังอยู่ในภพเรือนที่ดี ให้ท่านเร่งมือทำในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจไว้ให้สำเร็จ ก่อนที่ดวงดาวจะทยอยโยกย้ายไปสู่ภพเรือนที่เสียนะคะ ดวงชะตาของท่านในวันที่ 1 มกราคมถึง 19 เมษายน ดาวพฤหัสบดียังคงโคจรเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกันอยู่ มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดียังให้คุณแก่ดวงชะตา ท่านจึงควรเร่งมือสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเองอย่างเต็มที่ ในช่วงที่ดวงดาวให้คุณค่ะ ทั้งในเรื่องการงาน การเงินและความรัก ท่านยังคงสมหวัง และเป็นช่วงที่จะกอบโกย และสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเองในช่วงต้นปีนี้ค่ะ แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าภพมรณะ ได้มาตรฐานราชาโชค เล็งมาที่ภพการเงิน ซึ่งจะส่งผลดีและผลเสียแก่ดวงชะตา ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิ เมื่อโคจรสถิตอยู่ที่ภพมรณะ จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของการงาน การติดต่อธุรกิจกับต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษา หรือบางคนอาจมีเกณฑ์จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือทำงานออนไลน์ บางคนมีเกณฑ์โยกย้ายสถานที่ทำงาน ย้ายงาน หรือปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบก็เป็นไปได้ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์การขยับขยายกิจการ เปิดสาขาหรือเปิดดำเนินธุรกิจเพิ่มในต่างถิ่นต่างแดน แต่จะเป็นช่วงที่ท่านต้องเหน็ดเหนื่อย และพบเจอกับความวุ่นวาย เพราะดาวพฤหัสบดีย้ายไปเจอพระราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอรินั่นเองค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิ เมื่อโคจรเข้าภพมรณะ สิ่งที่ท่านควรระมัดระวัง เกี่ยวกับพันธุคือหลักทรัพย์ บ้านที่ดิน ญาติพี่น้องครอบครัว ปัตตนิหมายถึง คู่ครองคนรัก หุ้นส่วนคู่สัญญา ให้ท่านระมัดระวังจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย หรือการเกิดปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ แต่การที่ดาวพฤหัสบดีเล็งไปที่ภพการเงิน ท่านจะมีความสามารถในการหาเงินหาทอง การหารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าท่านจะพบเจออุปสรรคปัญหาทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใดก็ตาม ท่านจะสามารถหาทางออกที่ดีให้กับตนเองได้เสมอค่ะ และท่านยังมีเกณฑ์การได้รับผลประโยชน์จากมรดก หรือพินัยกรรมด้วยนะคะ อีกนัยหนึ่ง ท่านมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์เก่า หลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน ทรัพย์สินหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนพันธุ ท่านอาจมีเกณฑ์ได้ขายทรัพย์สิน หรือปล่อยเช่าทรัพย์สินที่ท่านครอบครองอยู่ ซึ่งท่านจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ด้วยค่ะ ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 มีนาคม 2566 เวลา 21:44 น.ซึ่งเป็นภพสุภะของดวงชะตา การที่ดาวมฤตยูเข้าภพสุภะเป็นระยะเวลา 7 ปีนับจากนี้ ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน หรือผู้ใหญ่ที่ท่านนับถือค่ะ ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนปุตตะ จะยกเข้าราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 7:39 น.เข้าสู่ภพอริ หลังจากวันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป การที่ท่านเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องต่างๆ จะทำให้เกิดความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก และรวมไปถึงบุตรบริวาร อาจจะสร้างปัญหาให้ท่านเดือดร้อนใจ พระราหูเจ้าเรือนอริ จะยกเข้าสู่ราศีมีนภพปัตตนิในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เวลา 6:22 น.จึงเป็นช่วงที่ท่านจะต้องระมัดระวังประคับประคองในเรื่องของความรักให้ดี รวมไปถึงสุขภาพของคู่ครองคนรักด้วยนะคะ ในเรื่องการเงิน มาดูการโคจรของดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงิน โคจรในปีพ.ศ. 2566 เพื่อวางแผนทางการเงินกันนะคะ ช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงที่ดีทางการเงินของท่าน คือวันที่ 8 เมษายนถึง 4 พฤษภาคม ดาวพระศุกร์ดาวการเงิน โคจรเข้าภพสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เป็นช่วงที่ท่านจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะ วันที่ 30 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน ดาวพระศุกร์โคจรเข้าภพลาภะได้ตำแหน่งราชาโชค จะเป็นช่วงที่ท่านมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโต วันที่ 1 ธันวาคม ถึง 26 ธันวาคม ดาวพระศุกร์โคจรเข้าภพกดุมภะ เป็นเกษตราธิบดี เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาค่ะ ส่วนในช่วงเวลาที่ท่านควรระมัดระวังความเสียหายทางการเงิน คือช่วงที่ดาวพระศุกร์เดินโคจรวิปริต หรือเป็นช่วงที่ดาวการเงินอ่อนกำลัง ดาวการเงินให้โทษ ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน คือช่วงวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 12 กันยา ช่วงวันที่ 26 ธันวาถึงช่วงปลายปีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ในช่วงวันที่ 1 มกราคมถึง 19 เมษายน ความรักยังคงราบรื่นและอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลังจากวันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป ควรระมัดระวังประคับประคองในเรื่องของความรักให้ดี ท่านอาจมีเรื่องจุกจิกในเรื่องของความรัก อาจเกิดปัญหาไม่ลงรอยกันกับคู่ครองคนรักได้ค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ทั้งช่องเปิดฟ้าจักรราศี ขอบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสมมาในทุกภพทุกชาติ ส่งผลให้ท่านประสบความสุขความเจริญ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ผ่านเรื่องเลวร้ายเภทภัยต่างๆ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการค่ะ